สวัสดีครับท่านผู้บริหารสถานศึกษา เพื่อนครูในโรงเรียนสังกัดสพปมหาสารคามเขตสามที่เคารพทุกท่านครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่สาม นะที่จะสื่อสารกับพี่น้องนะเนื่องจากว่ามีสถานการณ์เร่งด่วน นะว่าเมื่อเช้านี้ทาง ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามได้เรียกประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดนะอย่างเร่งด่วน เนื่องจากพบว่า ทาง สาธารณสุขได้พบผู้ติดเชื้อ ไวรัสโคโรนาเพิ่มขึ้นอีกหกรายนะรวมเป็นผู้ป่วยสะสมอยู่แปดราย และทางคณะกรรมการโรคติดต่อได้กำหนดให้อำเภอเมือง นะทั้งอำเภอนะครับ ทุกตำบลทุกหมู่บ้านของอำเภอเมืองเป็นพื้นที่ควบคุม และกำหนดให้ตำบลท่าสองคอนกับตำบลขามเรียงเป็นพื้นที่ควบคุม อำเภอกันทรวิชัยนะครับ ก็ สื่อสารมายังพี่น้องว่า ใน อำเภอเชียงยืนในอำเภอโกสุมพิสัยในอำเภอกุดรัง และอำเภอชื่นชม ยังเป็น พื้นที่ที่มีความเสี่ยงนะครับยังไม่ได้ถูกกำหนดให้เป็นพื้นที่ควบคุมเพราะนั้น นะโรงเรียนในสังกัดของพวกเราก็สามารถจัดการเรียนการสอนแบบ นะออนไซต์ได้ตามปกตินะเพียงแต่ว่า นะจะต้องเคร่งครัดในการ ปฏิบัติตามมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขนะเช่นการใส่หน้ากากอนามัย การ จัดให้มีที่ล้างมือและกำหนดให้ล้างมือบ่อยๆนะรวมทั้งการทำ social distancing นะครับก็คือเว้นระยะห่างของนักเรียน นะเนื่องจากได้มีการสุ่มตรวจพบว่าในโรงเรียน ของพวกเรานะครับบางโรงเรียนก็ มีความ ย่อหย่อนนะในมาตรการเหล่านี้นะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็มีความห่วงใยนะก็ฝากมาถึงท่านผู้บริหารสถานศึกษาและเพื่อนครูว่าขอความอนุเคราะห์ขอความกรุณานะครับว่าอย่ากาดตก นะเพราะนั้น ในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนผมก็สื่อสารว่า โรงเรียนเรายังสามารถที่จะจัดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ได้ นะเพียงแต่ก็เคร่งครัดเรื่องมาตรการหน่อย หรือ ถ้าหากว่าภายในวันสองวัน สามสี่วันข้างหน้า นะเรามีการประเมินว่า ผู้ที่ติดเชื้อนะจากการสอบสวนโรคผู้ที่ติดเชื้อ เดินทางมายังพื้นที่ของเราเดินทางมายังโรงเรียนของเรา นะเราก็สามารถที่จะนะจัดการปรับจากการจัดการเรียนการสอนแบบออนไซต์เป็นออนไลน์ได้นะตาม ตามอำนาจหน้าที่ของท่านผู้บริหารสถานศึกษา นะก็แล้วแต่หรือจะปิดโรงเรียนแล้วมาสอนชดเชยทีหลังก็ไม่มีปัญหานะครับ นะก็เรียนสื่อสารมายังพี่น้องนะครับเพื่อให้เกิดความชัดเจนในการปฏิบัติได้นะครับสำหรับวันนี้ที่จะสื่อสารก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ